นี้นะมาคุณพิธาก็เดินสาย นะครับสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองครับเขาไปที่ไหนก็ประชาชนมากมายมารอต้อนรับ แล้วถ้าเกิดอยู่ดีนะครับ เออพอดีพูดถึงนี้นะครับกำลังจะพูดถึงประเด็นนี้พอดีนะครับ ถ้าเกิดเขาถูกตัดสิทธิ์ หรือไม่ได้มีการหรือมีคนต่อต้านไม่เขาได้เป็นนายกนี่ก็เป็นพรรคอันดับหนึ่งผมว่าประชาชน ก็น่าจะมีคนจำนวนมากมายที่ไม่พอใจ แต่การที่ไม่พอใจประชาชนจะแสดงออกอย่างไรอันนี้ก็ตอบลำบากมาก อาจจะลงมาชุมนุมประท้วงบนถนนหรืออาจจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้หรืออาจจะรอแลนสไลด์ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปอะไรก็ผมก็คาดเดาไม่ถูกหรอก และไม่อยากจะคาดเดาเรื่องเหล่านี้นะเพราะว่ามันก็คือความวุ่นวาย วันนี้ผมนึกพยายามจะเชียร์พิธาเพื่อมันจบจบนี่คือกระบวนการในระบอบประชาธิปไตย ก็เลือกตั้งมาแล้วประชาชนก็ไปลงคะแนนมาแล้วพรรคได้ที่หนึ่งก็ควรจะตั้งรัฐบาลแค่นั้นเอง นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับ ก็ไปว่าทีหลังแล้วกัน วันนี้ประชาชนนะครับสิบกว่าล้านคนเนี่ยเลือกเขาเนี่ย กกตคุณมาจากไหนสวคุณมาจากไหน ประเทศนี้ปกครองในระบอบอะไรครับ ใช่ไหมประเทศนี้ปกครองในระบอบประชาธิปไตย อำนาจเป็นของประชาชน ดังนั้นใครอย่ามา บังอาจว่าผูกขาดการรักชาติ หรือบังอาจทำตัวเป็นเจ้าของประเทศ แค่นั้นเอง ผมไม่เคยบอกพิธาเก่งที่สุดในโลกและดีที่สุดในโลกนะพิธาก็มีปัญหาเยอะแยะมาในชีวิตของเขา ใช่ไหมครับทุกคนก็ล้วนมี มุมดีมุมไม่ดีแต่ในมองในมุมของว่าวันนี้ ในระบอบประชาธิปไตยเขาก็มาถูกต้องเนี่ย เขาตั้งพรรคการเมือง เขาลงสมัครเลือกตั้งประชาชนไปเลือกเขามันก็ไม่เห็นจะมีอะไรที่มันพิสดาร แต่ความพิสดารคือการที่จะไปสกัดกั้นเขา ไอ้กติกายุบพรรคตัดสิทธิ์นี้มันไม่ควรจะมีอยู่ในระบบรัฐธรรมนูญ ใช่ไหมครับ ก็ในเมื่อระบอบประชาธิปไตยประชาชนเป็นคนตัดสินใจ เขาไม่ได้ ค้ายาเขาไม่ได้ปล้นฆ่าหรือเป็นฆาตกรโรคจิต เขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง ที่อาสามาทำงานบริหารประเทศชาติ แล้ววันนี้ข้าราชการนักการเมืองหลายๆคนก็ไม่ได้จะดีเด่นไปกับพิธา นะครับหลายคนก็ยังมีชั่วช้าสามานบางคนก็มีปัญหาเรื่องทุจริตคอร์รัปชันบางคนคดียังคาอยู่ในปปชเลยใช่ไหมครับ เออ นั้นทุกคนมันก็มีนะแต่ว่าวันนี้นะด้วยกติการะบอบประชาธิปไตยพิธาก็คือพรรคที่ชนะเลิศอันดับหนึ่ง ก็ต้องให้เขาฟอร์มรัฐบาลแล้วก็บริหารประเทศ ดีไม่ดีก็ว่ากันนะแต่เขาทำไม่ดีก็ออกไปช่วยชุมนุมประท้วงถ้าอยู่ๆอย่างพิธาเนี่ยบริหารประเทศเสร็จนะ ยินยอมก้มหัวกับไอ้พวกแบ่งแยกดินแดนเนี่ย ผมก็คงออกไปชุมนุมประท้วงเฮ้ยทำไมมึงปล่อยให้พวก โจรก่อการร้ายภาคใต้มันประกาศแบ่งแยกดินแดนแบบนี้วะ ถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองฝ่ายมั่นคงผมดำเนินคดีแล้วนะเนี่ย ไม่มีทางปล่อยไว้อยู่แล้วนะ มึงพูดได้ไงจะลงประชามติแบ่งแยกประกาศตัวเป็นอิสระ ใช่ไหมเนี่ยเรื่องแบบนี้มันน่าจะทำมากกว่า นะครับวันนี้ธรรมดานักร้องหรือสวนะครับ มันควรจะเฮ้ย ไอ้พรรคไหนนะที่แม่งไปให้ท้ายเด็กพวกนี้นะในการมาประกาศอย่างเงี้ยต้องยุบพรรคเลยดำเนินคดีด้วย นี่คือปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย แล้วก็ขัดรัฐธรรมนูญอย่างร้ายแรงด้วยประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียว ประเทศไทยทำอะไรผิดมึงจะมาแบ่งแยกดินแดนประเทศกู ไอ้พวกนี้นะต้องจับแม่งติดคุกให้หมด พวกมึงมีงานทำกันหรือยังยังเป็นแค่นักศึกษาอยู่ประกาศจะแบ่งแยกดินแดนเว้ย ถามจริงถ้าไม่มีเงินจากส่วนกลางส่งไปหล่อเลี้ยงจังหวัดมึงมึงอดตายกันหมดแล้ว มึงแยกไปแล้วมึงอยู่ได้จริงหรือเปล่า เอาไหมกูให้ลงประชามติ ถ้าลงประชามติแล้วอยากแบ่งแยกก็แยกไป แต่ห้ามนะ มาขอความช่วยเหลือนะ มึงอยู่ได้มึงแยกไปเลยนะ ถ้าแยกไปแล้วอยู่ไม่ได้กูยึดคืนนะ แล้วถ้าเกิดลงประชามติแล้ว ไม่มีใครเอาด้วยนะมึงแพ้มึงก็อพยพลี้ภัยไปอยู่ประเทศอื่นได้เลยนะเอาไหมล่ะ เอาแม่งแบบนี้เลยปัญหาภาคใต้จะได้จบกูก็ไม่รู้พวกนี้พวกมึงต้องการอะไรกันนะ ไอ้ที่มันวุ่นวายที่ภาคใต้กูก็ไม่รู้มึงก็บอกมึงต้องการอะไรนอกจากการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยมึงถูกข้าราชการรังแกหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในด้านไหน ทุกวันนี้กูยังไม่รู้ปัญหาภาคใต้มันเกิดจากอะไรเนี่ยแก้กันมาไม่รู้กี่ปีเนี่ย ใช่ไหมผมก็เลยงงเฮ้ยวันนี้ประเทศไทยมันก็ควรจะสงบสุขทุกคนควรร่วมกันมาหันหน้ามาพัฒนาประเทศชาติ ผมยิ่งแม้จะอยู่กรุงเทพผมก็ไม่ได้เคยคิดจะรังเกียจรังงอนพี่น้องต่างจังหวัดนะ ผมยังเคยลงไปถึงจะนะ ไปดูพื้นที่ชายทะเลชายฝั่ง ที่จะมีการสร้างโรงงานโรงงานเฮ้ยผมเป็นคนตะวันออกเนี่ย นะครับการที่เอานิคมอุตสาหกรรมมาลงที่ทะเลเนี่ย มันเสียหายมากกว่าได้ผลประโยชน์นะ ยังไปช่วยพี่น้องเลยครับผมอยากจะกระจายความเจริญไปทุกที่นั่นแหละครับ ผมพูดตรงๆแบบนี้แหละครับ ผมก็อยากมีโลกที่อยู่ในคนที่ชอบแบบเดียวกันนะนะแล้วในเรื่องปัญหาเนี่ยครับ ถ้าผมเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยผมต้องดำเนินคดีแล้ว ปล่อยไว้ไม่ได้ นี่คือการคุกคาม เออใช่ไหม ถามจริงว่าเด็กพวกนี้มีใครอยู่เบื้องหลัง คุณเป็นนักศึกษาคุณไม่มีความรู้เหรอ คุณเรียนหนังสือคุณต้องรู้เดี๋ยวอะไรควรทำอะไรไม่ควร อยู่มาประกาศแบ่งแยกดินแดนมาลงประชามติแบ่งแยกดินแดนคุณว่ามันเรื่องเล็กไหม คุณว่าเรื่องนี้มันเรื่องเล็กไหม ฝ่ายมั่นคงเนี่ยเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่กว่าพิธาถือหุ้นสื่อไอทีวีเยอะมึงต้องรีบดำเนินการเลย จับแม่งเลย นะครับ แล้วก็ได้ข่าวมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังต้องเนี่ยไอ้พวกนี้ต้องถูกตัดสิทธิ์ จะไปลงประชามติแบ่งแยกดินแดนนะ คิดยังไม่ได้เลย แค่คิดยังผิดเลยวันนี้ ประเทศไทยวันนี้เหลือเนื้อที่อยู่ขนาดนี้ แล้วก็อยู่กันมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว นะครับ ถ้ามึงจะมาเรียกร้องว่าในอดีตนั้น ถ้างั้นก็เดี๋ยวแม่งเชียงใหม่ก็ประกาศแยกตัวเพราะกูเคยเป็นประเทศเชียงใหม่มาก่อนพิษณุโลกก็เคยเป็นเมืองพิษณุโลกก็แยกตัวกันหมดก็ชิบหายดิครับประเทศ ใช่ไหมมึงจะบอกปัตตานีเคยเป็นเมืองมาก่อน อย่างนี้ก็กูก็จันทบุรีกูก็ประกาศแยกประเทศได้ดิ ใช่ไหมพวกมึงแม่งเริ่มเลอะเทอะแล้วนะกูว่าไอ้พวกนี้มันก็เริ่มเหิมเกริมอ่ะ สมัยก่อนมันไม่มีประเทศไทย ใช่ไหมก็มีเมืองเชียงใหม่เมืองลพบุรีเมืองสุโขทัยต่างคนก็ต่างมีเจ้าปกครองประเทศกัน มีเมืองนครศรีธรรมราชด้วยใช่ไหม วันนึงก็รวบรวมจนกลายเป็นประเทศไทยทุกวันนี้มันจบไปแล้วมึงจะมาประกาศเอกราชปลดแอกปัตตานีหา เลอะเทอะ ถ้ามึงยอมให้ปัตตานีแยกไปมึงก็ต้องยอมให้เชียงใหม่เขาแยก เขาก็เคยมีเจ้าเชียงใหม่เหมือนกัน แต่ว่าพวกมึงแม่งบ้าประสาทก็บอกแม่งตรงให้ประเทศไทยคือหนึ่งเดียวนี่นะมึงต้องการอะไรล่ะครับก็บอกมาดิ นะ เออก็ไม่รู้นี่ปัญหาใต้มันอะไรอ่ะที่มึงวางระเบิดมึงไปฆ่าผู้บริสุทธิ์มันเรื่องอะไรมึงมีไม่มีสิทธิ์นะครับ ที่คุณจะไปทำร้ายผู้บริสุทธิ์ ใช่ไหมมีสิทธิ์เหรอวางระเบิดครับ เพื่ออะไรก่อความไม่สงบ มีสิทธิ์เหรอที่จะไปทำร้ายชีวิตผู้บริสุทธิ์ เออ นะ แล้วไอ้ต่างประเทศ นี่ประเทศโก ใช่ไหม ถ้าอเมริกาอะไรเข้ามาแทรกแซงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูก็บอกให้ถ้างั้นถ้าเกิดว่าอินเดียแดงมันขอประเทศมันคืนมึงก็ต้องยอมด้วยนะ เอาจริงป่ะ เออ เขาบอกเฮ้ยประเทศไทยต้องยอมให้ปัตตานีแยกประเทศกันประเทศพวกมึงอ่ะอย่างอเมริกานี่ชัดเจนที่สุดมึงต้องคืนประเทศกับอินเดียแดงมึงไปยึดประเทศเข้ามา เออแล้วต่างชาติมันเรื่องของในประเทศไทย ถ้ามึงห่วงรักพี่น้องมึงมากมึงก็ขนไปอยู่ประเทศมึงเด มามึงอ้างว่ามึงรักชาวศาสนาเดียวกันมึงก็เอาไปเลยกูก็รักคนพุทธเหมือนกันกูก็ไม่เห็นด้วยที่มึงไปทำร้ายคนพุทธอ่ะ นะ บางทีพวกเราตามใจพวกนี้จนเคยตัวนะ เห็นกูแม่งกูยกพวกถล่มแม่งนะกูก่อการร้ายนะส่งงบไปขนาดนี้รถถังอ่ะมือสองเนี่ยไล่ถล่มแม่งบดขยี้แม่งไปเลยนะ ใช่ไหม วุ่นวาย ประเทศไทยมันควรต้องช่วยกันสร้างความสงบไม่ใช่สร้างความแตกแยก นะเห็นด้วยถ้าทหารจะถล่มไอ้พวกนี้อย่างราบคาบนะ กูชูมือเลยกูจะไม่ว่าอะไรแม้แต่คำเดียวนะ แต่อย่ายิงผิดตัวเท่านั้นเอง เอาแม่งให้เละเลยนะกูรำคาญมึงมานานแล้วไอ้ เออนะครับ เนี่ยไอ้เรื่องที่มันควรทำไม่ทำกัน ไอ้เรื่องไม่ควรทำนี่แม่งทำงงชิบหาย เออ ผมไม่เชื่อว่าจะลงประชามติยังไงก็แพ้ไหมล่ะถ้าลงประชามติแล้วพวกแม่งเอาคนที่สามจังหวัดเขาอยากจะแยกเป็นเอกราชก็แยกไปเลยไปกูก็จะได้ไม่ต้องส่งเงินไปดูแลพวกมึงใช่ไหม มึงอยู่กันได้จริงหรือเปล่าไอ้เหี้ย แต่ถ้าลงแล้วมึง ไอ้พวกที่อยากแรงนี่ต้องลงมาเปิดเผยชื่อด้วยนะ เออลงเสร็จปุ๊บอ้าวถ้าพวกมึงแพ้มึงก็ย้ายประเทศไปแล้วกันอย่ามาอยู่ประเทศกูอีกเลยเป็นภาระ เออ ประเทศใหญ่ก็ไม่มีประโยชน์ถ้ามันมีแต่ความวุ่นวายประเทศเล็กๆมีความสุขกว่าใช่ปะล่ะ ผมว่าไอ้พวกนี้มันอยากเป็นใหญ่ นะเด็กเหอฮมอยเรียนยังไม่จบเลยประกาศอย่างแบ่งแยกดินแดน ถุย นะครับ เออครับ ผมไม่ได้เหมารวมผมไม่พูดถึงไงว่ามันพยายามอ้างเรื่องความชงความเชื่ออะไร กรุงเทพก็มีก็มีคนอิสลามแถวบ้านผมก็อิสลามเต็มเพื่อนผมก็อิสลามเหมือนกันก็ไม่เห็นก็ไม่เคยมีปัญหาเลย ก็อยู่กันด้วยความสงบกูก็ไม่เข้าใจทำไมภาคใต้ไม่สงบสักทีเป็น เออถ้าเกิดคนที่นั่นเขาอยากจะแยกทั้งจังหวัดก็ไปกูก็ไม่ได้ว่าหรอกเก็บไปทำไมอ่ะ ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันปวดหัวก็แยกกันอยู่ กูก็ไม่ได้เสียดายแล้วนะ แต่กูไม่เชื่อหรอกว่าชาวบ้านที่นั่นอยากจะแยกตัวมีไม่กี่ตัวแล้วที่เป็นตัวก่อการน่ะเพียงแต่ชาวบ้านเขาหวาดกลัวทหารดูแลคุ้มครองเขาไม่ได้ เออ ผมเชื่อคนอิสลามในประเทศนี้นะ ก็ไม่ได้อยากจะแยกไปอยู่ เออ นะ ผมก็พูดตรงๆแบบนี้ไม่ได้มีอะไรอ่ะนะครับ บางทีมันเริ่มเลอะเทอะไงผมไม่รู้มันเล่นการเมืองจนประเทศชาติเสียหาย โอ้ยเด็กส้นตีนเด็กขนตูด แหมเรียนยังไม่ทันจบเสือกจะแยกแบ่งแยกดินแดนไอ้ชิบหาย